ก็เป็นวันที่3ของเดือนสิงหาคมใช่ไหมที่3นะ วันนี้ขอพูดเรื่องอภัยทาน <coughs> คำว่าอภัยทานนี่เป็นกฎสำคัญของพระโสดาบันกับสกิทาคามี พอรู้ถึงอภัยทานนั่นคือน้ำลายเอื้อก เมื่อวานนี้คนนั้นด่ากูนี่หว่านี่เห็นไหม เรานึกว่าเขาด่าเราแล้วเราให้อภัยช่างมันเถอะด่าไม่เจ็บปวดให้อภัยทาน คำว่าอภัยทานหมายถึงการให้ท้าให้อภัยเขาเป็นทาน ทานตัวนี้เป็นทานสูงสุดในพุทธศาสนา อภัยทานจะทรงได้จริงๆต่อเมื่อเป็น พระอริยเจ้าครึ่งหนึ่งของอนาคามี มีไหมเสครึ่งหนึ่ง อนาคามีนี่มีคุณธรรมสองอย่างพ้นจากโสดาสกิทาคาไปแล้วนะ ก็มีตัดกามฉันทะกับปฏิฆะ
ต่อไปเชิญติดตามเรื่องข้อข่าว
กามฉันทะคือมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ
นายกรัฐมนตรีชี้แจงว่ารัฐบาลไทยทำความร่วมมือมาเลเซีย ส่วนเหตุการณ์สู้รบกองทัพเรือประเทศไทย
กามารมณ์
คาดว่าคงไม่ยืดเยื้อ
ปฏิฆะคืออารมณ์ไม่พอใจ
นอกจากนั้น กล่าวว่าจะติดตาม
อนาคามีไม่มีสองตัวนี้
อย่างใกล้ชิดและถือมาตรการ
กามารมณ์ก็ไม่มีความไม่พอใจก็ไม่มี ทุกอย่างเป็นอภัยทานหมด
การ การต่างประเทศประจำประเทศ
ใครจะด่าก็ไม่ว่าอะไรใครจะว่าก็ไม่ว่าอะไรตามใจชอบ
แก้ไขปัญหาระหว่างการ
ถ้าเขาด่านึกว่าด่าตัวเองเขาด่าแต่ในเมื่อเราไม่รับเขาก็ด่าตัวเอง
สามารถ โดยวิธีการ
ถ้ายิ่งด่าไกลๆเรายิ่งชอบเราไม่ได้ยินเขาด่าตัวเองอะไม่ได้ยินเอง
ขณะนี้หน่วยงานต่างๆสำนักงานแรงงานไทยตรวจสอบข้อมูล
ตอนนี้การปฏิบัติกรรมฐานญาติโยมพุทธบริษัทว่าเบื้องต้นกันก่อน
เลขาธิการ
เบื้องต้นจริงๆที่แนะนำให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคน <coughs> ใช้อานาปานุสติ เดี๋ยวอาจารย์ใหญ่อยู่
ทางการ ประเทศนอกความกดอากาศต่ำกำลังปานกลาง
อาจารย์ขวัญ
ในฝั่ง
ความจริงๆแล้วตามที่พระปานเคยสอนก็ดีพระพุทธเจ้าสอนก็ตาม
บริเวณกว้าง
ท่านจะใช้วิปัสสนาญาณก่อน
ภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งประเทศ
วิปัสสนาญาณอย่างอ่อนนี่ใช้ก่อนนั่นคืออนิจจังความไม่เที่ยง
ลมตะวัน
ทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาสลายตัว
น้อย
คำว่าอนิจจังหมายถึงว่าทุกคนคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกนี้ทั้งหมด
กระจายและมีฝนต่าง
วัตถุธาตุก็ตามทุกอย่างไม่มีอะไรเที่ยง
35 เซนติเมตร
มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น
ความ
มีการเปลี่ยนแปลงทรุดโทรมเรื่อยไปในระหว่างกลางและมีการสลายตัวเป็นในที่สุดคนก็ตายสัตว์ก็ตายวัตถุก็พัง
อุณหภูมิที่กรมอุตุนิยม
<coughs> ไม่มีอะไรเหลือ
วัดได้
ในเมื่อทุกอย่างมันไม่เที่ยงอย่างนี้เรามีความเข้าใจผิดคิดว่ามันเที่ยง
องศา
ที่เรามีร่างกายอยู่ร่างกายมีสภาพจะต้องตาย เราก็ไม่คิดถึงความตายของร่างกาย
ลม สามารถ
ร่างกายจะต้องป่วยเราก็ไม่คิดถึงความป่วยของร่างกายร่างกายต้องแก่ทุกวันเราก็ไม่คิดถึงความแก่ของร่างกาย
กรมน้ำทะเลและแม่น้ำ
ในเมื่อความป่วยความแก่ความตายจะเข้ามาถึงเราก็มี
กล่าวว่าความ
ทุกข์ อนัตตาในที่สุดเราจะดึงไว้เท่าไรก็ตามมันดึงไว้ไม่อยู่มันก็ต้องตาย <coughs> วงความอาการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดี เป็นสัตว์ก็ดีไม่มีอะไรดี
ที่มีเขต
มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการสลายตัวตายในที่สุด
จาก
ก็คิดว่าการเกิดในมนุษย์โลกมันเมื่อมันไม่เที่ยงอย่างนี้เป็นทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีก
กองทัพอากาศเป็นเครื่องบิน
เราต้องการคือนิพพาน
ภาคเหนือเทียบตะวันออก
หลังจากนั้นก็ทิ้งอารมณ์นี้เสีย
เมตร
หันเข้าไปจับลมหายใจเข้าออกหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า
เมตร
หายใจออกรู้อยู่หายใจออกภาวนาว่ายังไงบ้างก็ตามใจชอบ
ภาคตะวันออก
เพราะคำภาวนามันมีเยอะไม่ห้ามกัน
5.8
แต่ว่าถ้าไม่ชินกับภาวนาอย่างอื่นใช้คำภาวนาว่าพุทโธ
9
หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ
3.8 เมตร
แต่ว่าการรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีคำภาวนาก็ดี
ได้ความ
บางทีท่านจะนึกว่าเราจะทำสัก10 นาทีหรือ5 นาทีหรือ20 นาทีก็ตาม
ภาค
จงอย่าคิดว่าคำภาวนากับลมหายใจเข้าออก มันจะทรงตัวตลอดเวลา
ขึ้นเรื่องเท่านั้น
สติสามารถจะคุมอยู่อันนี้ไม่จริง
เมตร ทีมงาน
เราจะภาวนาไปได้นาทีบ้าง2 นาทีบ้างอย่างเก่งก็3 นาทีบ้างเดี๋ยวก็คิดอะไรมาแทน
ดีได้มอบหมายให้ผม
จิตเพลินไปเรื่องอื่นไปอันนี้เป็นของธรรมดา
รายงาน
พอเรารู้สึกตัวว่าจิตมันละเมิด
ปัญหาเรื่องตกประมาณ
ตามกฎที่เราตั้งไว้ไม่คิดเรื่องอื่นเข้ามาแทนนั้นก็เริ่มต้นใหม่จากหันกลับมาจับลมหายใจเข้าออกใหม่
เกี่ยวทะเลนั้น
ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกโทไปใหม่
เราได้รับรายงาน
ตอนนี้ถ้าเกิดอารมณ์มันเครียดจริงๆอย่าฝืนให้เลิกเสีย
อันตรายจากขั้นสูงสุดหรือไม่
ถ้าฝืนจะเป็นโรคเส้นประสาทพระพุทธเจ้าไม่ต้องการ
เพื่อรัฐบาล
การปฏิบัติต้องเว้นส่วนสุดสองอย่างคือหนึ่งอัตตกิลมถานุโยค
จะเป็นอันตราย
เครียดเกินไป
สามารถสูงได้
ถ้านั่งเครียดเกินไปนอนเครียดเกินไปใช้อารมณ์เครียดเกินไปอย่างนี้ใช้ไม่ได้ไม่เป็นทางไม่ใช่ทางบรรลุมรรคผล
นายกรัฐมนตรี
จะไม่มีอากาศทรงแม้แต่ฌานโลกี <coughs> สองกามสุขัลลิกานุโยคกามะแปลความใคร่คืออยากได้เกินไป
นายกรัฐมนตรี
อยากจะได้ฌานที่หนึ่งอยากจะได้ฌานที่สองอยากจะได้ฌานที่สามที่สี่ที่ห้าที่แปดอะไรก็ตามเถอะ ถ้าอารมณ์อยากมีในขณะภาวนาพิจารณาอย่างนั้นไม่มีโอกาสได้ผล
ราช
ต้องใช้มัชฌิมาปฏิปทา
นายกรัฐมนตรีได้
ถือความสุขของจิตเป็นสำคัญ
หารือ สาระสำคัญ
คือกำหนดรู้ลมหายใจเข้ากำหนดรู้ลมหายใจออกเพื่อความสุขเป็นสำคัญเมื่อจิตเป็นสุขใช้ได้
การบรรยายไป
มันจะเป็นฌานชั้นไหนช่างมันเราต้องการอย่างเดียวคือสมาธิคือจิตเป็นสุข
ผู้ชาหาใจ
จิตไม่นึกถึงเรื่องอื่นที่เราต้องการเวลานี้เราต้องการอะไรเวลานี้เราต้องการลมหายใจเข้าออก
กล่าวว่าแค่
เราก็รู้ลมหายใจเข้าออก เวลานี้เราต้องการ ภาวนาเราก็รู้คำภาวนา <coughs> แค่นี้ใช้ได้
แต่ว่าสมาคมได้วางข้อ
แล้วต่อไปถ้าหวังมรรคผล
จะมาพิจารณา
ถ้าใช้ภาวนาจนกระทั่งจิตคลายตัว
และก็
หมายความว่ามันชักจะเริ่มดิ้น
ว่าการสอนชี้แจง
มันจะเริ่มเคลื่อนเราก็เลิกภาวนาเสีย
จากที่
ไปใช้อารมณ์คิดแทนคิดอยู่ในขอบเขตก่อน
ว่า
ขอบเขตของการคิดก็คิดว่ามนุษย์โลกนี่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์
จะผู้ฟังทั้งหลายจะมา
ให้ใช้ปัญญาพิจารณาเอาเองให้ ตามความเป็นจริงแล้วคนทุกคนมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขจริง
หลาย
ที่เราคิดว่าสุขก็เป็นการหลอกตัวเองเท่านั้นเองความจริงไม่มีสุข
และได้วางมาตรการ
คนเรามีทุกข์ประจำอย่างความหิวเป็นทุกข์ความหนาวเกินไปเป็นทุกข์ความร้อนเกินไปเป็นทุกข์
เดินทาง
ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความปรารถนาไม่ค่อยจะสมหวังเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์อย่างนี้เป็นต้น
ของคณะภาวนา
รวมความว่าทุกข์มันมีตลอดเวลา <coughs> ตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายเราไม่เคยคลายความหิว เราหิวทุกวันนี้มันก็ทุกข์ประจำใจ
ยาว
ในเมื่อมนุษย์โลกมันเป็นทุกข์เรามันทรงตัวอยู่ได้ไหม ก็ต้องถามตัวเอง ตัวเองก็คงจะบอกว่าได้ว่าจะทรงได้ไม่นาน
ตามความ
เมื่อหมดกาลหมดสมัยร่างกายมันก็พัง
เฉพาะอย่างยิ่ง
ตอนนี้ในเมื่อร่างกายพังเราควรจะเกิดเป็นมนุษย์อีกไหมต้องถามตัวเองดูสิ
ความผู้
ดินแดนอื่นที่ดีกว่ามนุษย์มีไหม
ที่ข่าวว่า
ถ้าเราเคารพพระพุทธเจ้าเราก็ต้องยอมรับว่ามี
จาก
นั่นคือสวรรค์ สวรรค์ดีกว่ามนุษย์มากสวรรค์ไม่มีความแก่ไม่สวรรค์ไม่มีการหิวกระหายสวรรค์ไม่ต้องอาบน้ำ ร่างกายไม่สกปรกสวรรค์
รายการ
มีสภาพอย่างไรเกิดวันไหนรูปร่างเท่าไรจะอยู่เท่านั้นตลอดเวลา
รายการกับพัฒนารายการแบบ
และสวรรค์ไม่มีงานการอย่างพวกเราไม่มีการไม่มีเหนื่อยไม่มีการป่วยไข้ไม่สบาย
ที่ทีมงานของ
แต่ว่าสวรรค์เป็นสุขจริงก็อยู่ได้ไม่นานหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่
ชื่อนาย
พรหมโลกก็เช่นเดียวกัน
เป็นชาวจังหวัดแพร่
ดินแดนที่มีแต่ความสุขจริงๆก็คือนิพพาน
นอกจากนี้
นิพพานเท่านั้นที่มีแต่ความสุขและไม่ต้องเคลื่อนไปไหน
และยังไม่ทราบรายละเอียด
เขาแล้วขอญาโยมอย่าถามพอถ้าอยู่นิพพานนานๆไม่เบื่อนะครับอย่าถามมันนะ
การ กับ
เคยมีคนถาม
คน กำนันผู้ว่าจะ
คนถามประเภทนี้ต้องส่งไปปักสารให้หมอแก้ให้ นะ
และขณะนี้
ไอ้ดินแดนใดมีความสุขไม่มีคำว่าเบื่อใช่ไหม
นายสิริเทพ หาผู้เรียกว่าวันนี้
ก็รวมความว่าการปฏิบัติกรรมฐานจริงๆอันดับแรกคืออนิจจังทุกขังอนัตตาก่อน
โอนแมลงสาบซึ่งขับรถกลับไป
ให้เห็นว่าโลกไม่เป็นอนิจจังไม่เที่ยงคำว่าโลกคือเราร่างกายของเรานี่มันไม่เที่ยง
วัด
ร่างกายของเราเป็นทุกข์ ร่างกายของเราเป็นอนัตตาตายในที่สุด ในเมื่อเรามีสภาพแบบนี้คนอื่นก็มีสภาพแบบนี้เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นก็คุมสติสัมปชัญญะยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นอารมณ์
ตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้อง
ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์โดยหัดฝึกภาวนา ภาวนานี่เป็นการทรงสติสัมปชัญญะ
นิสิตสารีบุ
นึกถึงพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะคำว่าพุทโธ เป็นพุทธานุสติ
ทางมหาวิทยาลัย
หายใจเข้าลมหายใจเข้านี่เป็นต้นเหตุเป็นตัวต้น ตัวสร้างสมาธิ
ต่อมา ตรวจศึกษามา
ลมหายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธนี่เบื้องต้นนะ
ขณะนี้เวลา
แล้วหลังจากนั้นก็พยายามทรงศีลให้บริสุทธิ์ การทรงศีลให้บริสุทธิ์วันนี้เขาพูดเรื่องอภัยทาน
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาล
ถ้าเรามีอภัยทานแล้วศีลบริสุทธิ์ทุกสิกขาบท อภัยคือการให้อภัยซึ่งกันและกัน อย่างสัตว์ที่เราควรจะฆ่าได้เราก็ให้อภัยที่เราไม่ฆ่า ของที่เราควรจะขโมยได้เราก็ไม่หยิบให้อภัยที่เราไม่หยิบมา คนที่เราควรจะทำการเมถุนมิจฉาจารได้เราก็ให้อภัยเราไม่ทำ คนที่ควรจะโกหกได้เราก็ให้อภัยเราไม่โกหก สุราเมรัยก็ให้อภัยไม่ซื้อซะ ใช่ไหม ไม่ซื้อไม่เป็นไรจะขโมยเขากินก็แล้วกันนะ
นานาชาติ
แต่บอกไม่หลวงพ่อสั่งไม่ซื้อไม่เป็นไร
ของการ
ตักต้วงกินเอง
ให้เกิดการเจริญเติบโตอย่าง
เราก็ไม่กินมันอภัยทานเนี่ยเป็นตัวต้นเป็นตัวสำคัญมาก
นาย
อภัยทานอย่างอ่อนเป็นพระโสดาบัน
ของคณะกรรมการ
อย่างกลางเป็นพระสกิทาคามีอย่างสูงสุดเป็นตั้งแต่อนาคามีถึงอรหันต์
และสังคมแห่งชาติ
ตอนนี้ถ้าถามว่าพระโสดาบันกับสกิทาคามีมีโกรธไหมจะต้องตอบเฉพาะพระโสดาบันก่อน
ชาติจังหวัดภูเก็ต
เพราะว่าพระโสดาบันนี่มีถึง3ขั้น พระโสดาบันอย่างอ่อนท่านเรียกว่าสัตตคตุง อย่างนี้ความโกรธยังมี แต่ว่าโกรธไม่หนัก และโกรธไม่นาน โกรธแล้วสักครู่หนึ่งก็จิตคลายตัวให้อภัยเขาไม่อยากจะโต้ตอบไปอภัยทาน ถ้าพระโสดาบันถ้าขั้น โกลังโกละขั้นกลาง แบบนี้เขาด่าวันนี้อีก3 วันรู้สึกว่าเอ้ยวันนั้นมันด่ากูนี่หว่า ด่าวันนี้นะ ยังไม่รู้สึกเขาด่านะ อีก3 วันนั่งเงียบๆแต่โอ้บางวันซืนนี่มันด่ากูนี่หว่าไปแล้ว ช่างมันเถอะนะนี่ขั้นกลาง ถ้าเอกวิชีด่าเดือนว่าด่าเดือนนี้เดือนหน้ารู้สึกว่าเขาด่า ยังไงไปชาติไหวไหมลูก ถ้าทางที่ดีนะมันมาหนึ่งให้สามเลยนะให้กำไรไปเมตตาบารมี ก็เป็นนั้นว่าพระโสดาบันก็ยังมีความโกรธ ถ้าความโกรธไม่เท่ากันสัตตคตุงยังโกรธแรงอยู่นิดหนึ่ง นี่เป็นนั้นว่าคนที่เขาทำไม่ดีเป็นที่ไม่ถูกใจเราในความจริงเจตนาเสียก็อาจจะไม่มีแต่มันเป็นนิสัย นิสัยจากชาติเดิมนิสัยนี่มันตัดไม่ได้กิเลสตัดได้พระอรหันต์เนี่ยกิเลสตัดได้นิสัยตัดไม่ได้ พระอรหันต์แล้ว ก็เช่นเดียวกันอย่างพระสารีบุตรเนี่ย พระสารีบุตรท่านเคยเป็นลิงมาก่อน เวลาเจอลำน้ำลำคลองหรือทานน้ำลำย่อมพอจะก้าวข้ามพ้น ถ้าไม่ข้ามถ้าไม่ลุย ขัดเขมรโดดเลย นั่นบรรดาพระสงฆ์ใหม่ๆสงสัยอักษาวกเบื้องขวาเล่นขนาดนี้จะเลย ไปถามพระพุทธเจ้าพระเจ้าบอกสารีบุตรเขาเคยเป็นลิง เขาเคยเป็นลิงมาก่อนถึงไม่เป็นอรหันต์ก็ที่นิสัยเดิมไม่ได้ นี่คนที่ทำให้เราไม่ถูกใจคนใหญ่ๆจงพยายามให้อภัยไปอภัยทานเสีย ก็ถือว่ามันเป็นบุญหรือเป็นบาปก็เป็นนิสัยของเขานิสัยและสันดานไอ้สันดานในสันตติมาสืบต่อทุกชาติ จะขอนำพระสูตรมาไล่ฟังพระสูตรแก้เมื่อย
ผลให้เกิดน้ำท่วม
มันแค่เริ่มเมื่อยนะ
สร้างความเดือดร้อนประชาชน
ใช่ไหม เดี๋ยวปฏิชาติ
การในจังหวัด
เดี๋ยว
ว่าน้ำท่วม
พระสูตรก็มีเรื่องสมทัต
ผ่อนคลายความเดือดร้อน
คือเรื่องพระโลลุทายีพระในพุทธศาสนานี่มีพระอยู่องค์ในสมัยพระพุทธเจ้า
ให้ทั่วประเทศ
ชื่อว่าโลลุทายีองค์เนี้ยจากเวลาจะพูดจากขาวเป็นดำดำเป็นขาว
ในเรา
สร้างวินัยให้เราใช้ในหลายสิบข้อ หมายว่าไอ้สิ่งที่ไม่ควรน่ะพยายามทำเสมอน่ะ ที่ชาวบ้านเขาว่าดีโลลุทายีว่าไม่ดี พระเจ้าว่าอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ทำโลลุทายีทำแต่ว่าการสร้างวินัยก็หมายความว่าพระพุทธเจ้ายังไม่ทรงบัญญัติ แต่ไปทำเขาแล้วถือว่าเป็นต้นบัญญัติเขาไม่ปรับโทษ สร้างวินัยให้พระปฏิบัติตั้งหลาย10 ข้อโลลุทายีโลเลชื่อบอกแล้วโลเลนะ ทีนี้เวลาที่เขาไปสวดตามบ้านอย่างสวดมนต์ตามบ้านเนี่ยเป็นงานมงคลอย่างงานแต่งงานเนี่ย เขาต้องสวด7 ตำนานไม่เขาไม่ถึงไม่ต้องถึงที่2 ตำนานนะ เอาสวดมนต์ที่เป็นมงคลทุกอย่างสวด โลลุทายีขึ้นต้นก็กุศลธรรมากุศลธรรมาล่อสวดผีเขาเลย ใช่ไหม พอถึงเวลาสวดผีขึ้นชยันโตโพธิยามูเลกยานังนี่โลลุทายีแกเล่นอย่างแกเล่นเรื่อยๆนะ ดีไม่ดีบางครั้ง ธรรมะที่ภาษาริบุตรพระโมคคัลลาเคยเทศ เวลาท่านไม่อยู่แกก็ไปนั่งไกลๆใครมาเขานึกว่าโมคคัลลาภาษาริบุตรดินี่มนเทศขึ้นเทศแล้วเทศไม่ได้อีก นี่ลีลาโลลุทายี เป็นว่าท่านโลลุทายีเนี่ยโลเลแบบนี้จนทั้งบรรดาพระสงฆ์นั่นแต่ว่าในที่สุดแล้วก็ทำไมพระพุทธเจ้าไม่ว่า อยู่กับพระพุทธเจ้าด้วยนะไม่คนที่อยู่พระพุทธเจ้าถือว่าดีทุกคนไม่ได้แต่ว่าปลายดี ตอนปลายพอกรรมดีเต็มอัตราหมายความโลเลก็หายไปเป็นพระอรหันต์ แต่นานหน่อยนะ นี่พระเจ้าทรงทราบ เมื่อท่านโลลุทายีโลเลแบบนี้พระสงฆ์ก็เกิดความสงสัยเข้าไปถามองค์สมเด็จพระจอมไตร ว่าพันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าค่ะ อยากจะทราบว่าทำไมโลลุทายีนี่มันสมชื่อสมศักดิ์ศรีจริงๆโลเลจริงๆนะ อ้อยนี่ยังใกล้ๆนะ พระเจ้าบอกว่าโลลุทายีไม่ใช่โลเลชาตินี้ชาติก่อนแกก็โลเล รอชาติก่อนมาเลยนะ แต่ไอ้บาปที่ทำให้โลลุทายีโลเลนี่พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัส ก็ไม่ขอบอก ถ้าขืนบอกเกินพระไตรปิฎกจะไม่เอา ท่านบอกในชาติก่อนโลลุทายีนี่เคยเกิดเป็นพ่อฉันนี่ไม่ใช่ก้อยนะ พ่อพระโพธิสัตว์เชียวนะโอ้โห นี่เห็นไหมขนาดโลเล นี่ว่างๆใครสวดปณิมนต์อะไรแต่งงานบ้านดิ ฮะ กุศลธรรมากุศล <laughs> จ่าปัญญาสลบเลย แต่คนไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรใช่ไหมไอ้กุศลานี่ใครเขาก็รู้เลยคนตายใช่ไหม <laughs> สวดกัน ท่านก็เลยบอกว่าในสมัยชาติก่อนโลลุทายีนี่เป็นพ่อตถาคต ตถาคตก็เป็นมหาดเล็กของพระราชาชื่อว่าอะไรจำไม่ได้แล้วนะ
ได้สัมภาษณ์
ก็เป็นคนพูดแบบนี้เสมอเป็นปกติวันหนึ่งปรากฏว่าวัวมีสองตัว
สถานการณ์ข้อต่างๆก็ได้รับคำชี้แจงดังนี้
วัวมันตายซะตัวหนึ่ง ก็มันก็ขาดไป ก็ต้องการให้ลูกชายเป็นที่โปรดปรานของพระราชาเป็นมหาเล็กที่พระราชารักมาก <coughs> เพราะฉลาดคล่องแคล่วทุกอย่าง บอกสมทัตลูกชายเอ้ยว่างๆแล้วก็ไปขอโคให้พ่อสักตัวนะขอจากพระราชา ท่านสมทัตก็บอกว่าถ้ากับผมจะขอเองจะไม่สมควรขอรับ มันจะไม่ควรเกินไปทางที่ดีคุณพ่อไปขอเองก็แล้วกัน <coughs> แต่สมทัตก็รู้เราพ่อท้องตัวไปยังไงใช่ไหม จึงพาเข้าไปในป่าช้าให้ผูกต้นหญ้าสมมติว่านี่เป็นพระราชานั่งตรงนี้นะ กลุ่มนี้เป็น มหาอุปราชกลุ่มนี้เป็นเสนาบดีใครก็ตามแล้วพ่อไปนั่งตรงนี้ซ้อมอยู่ตั้ง3 เดือน แล้วก็ซ้อมคำพูดเลยนะ เวลาเข้าไปพ่อพระราชาถามว่าลุงเข้ามาทำไมพ่อบอกว่าเวลานี้โคของผมมี2 ตัว มันตายสักตัวหนึ่งขอจากราชา1 ตัวเขารับ เอาแค่นี้นะ3 เดือนนะแค่นี้นะ3 เดือนนะคล่องดีแล้วไปซ้อมกันทุกวันใช่ไหม พอได้เวลาถึงเวลาจะไปก็บอก ท่านสมทัตก็บอกว่าพ่อไปทีหลังนะครับผมจะไปก่อนไปพร้อมกันไม่ดี เมื่อผมเข้าไปแล้วก็พ่อก็ตามไปทีหลังก็ไปตามนั้น <coughs> ตอนเช้าผมสมทัตไปแล้วท่านพ่อตามไปก็ไปนั่งในที่ที่เขาสมมติเหมือนความจริงใช่ไหม สมทัตปูผ้าไว้ให้ ก็นั่งบนผ้า พอถึงพระราชาก็ทราบว่าเป็นพ่อของสมทัตเป็นมหาเล็กที่รักมากเนี่ยพอถึงพ่อก็ไม่เป็นไรกันเองถือเป็นกันเอง ถามคุณลุงมาธุระอะไรหรือคุณลุง
กรุงเทพมหานคร
ลุงก็กราบทูลให้ทรงทราบ
กรุงเทพ
<coughs> ตามความเป็นจริง
ผู้อำนวยการสำนักงานเขต
ว่า
และสำนักต่าง
ขอถวายพระพร
ๆประชาชน
เวลานี้โคข้าพเจ้ามี2 ตัว มันตายไปแล้ว1 ตัวขออีกตัวหนึ่งขอถวายพระองค์พระเจ้าค่ะ เป็นไง แจ๋วไหม มันตายแค่1 ตัวอีกตัวขอถวายเลย นี่ซ้อม3 เดือนนะ มันเป็นไปได้นะ พระราชาก็ทรงทราบความเป็นจริง ถามว่าหันมาถามสมทัตว่าสมทัตที่บ้านเธอนั้นมีโคมากหรือ ท่านสมทัตก็เลยตอบว่าถ้าพระองค์ทรงพระราชทานก็มีมากพระเจ้าค่ะ แก้ตัวหลุดไม่ได้ใช้ก็แย่ พระราชาชอบอกชอบใจเลยให้16 ตัว มีมาก นี่คนที่โลเลเนี่ยบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ที่นิสัยไม่ดีมันติดมาแต่ชาติก่อนๆควรจะให้อภัย ก็ถือว่าเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราดูแต่พระพุทธเจ้า คนท่านอย่างท่านโลลุทายีพระเจ้าก็ไปทรงว่าเพราะอะไรไหม <coughs> เพราะคนทุกคนที่เกิดมานี่ต้องมีความดี ถ้าไม่มีความดีมาเลยในชาติก่อนจะเกิดมาเป็นคนไม่ได้ แต่ว่าในช่วงจังหวะนั้นไอ้ความดีที่มีอยู่นะมันยังไม่ผล ความชั่วเข้ามาสนองก่อนก็กลายเป็นคนชั่วไปกินเหล้าเมายาโลเลไปทำเรื่องทำราวใช่ไหม ต่อมาเมื่อกฎของกรรมชั่วสลายตัวความดีปรากฏก็สามารถจะมีมรรคมีผล อย่างคนธรรมดาหมายว่าจากจนกลายเป็นรวย นะ บางคนก็จากรวยกลายเป็นซวย ไกลไปไกลมาแบบนี้นะ <coughs> ก็เป็นหน้าว่าพวกเรานี่ก็เหมือนกันญาติโยมพุทธบริษัท พยายามใช้อภัยทานให้มาก อย่าเจือจงอย่าคิดว่าฟังวันนี้แล้วพวกนี้ปฏิบัติได้เลยมันยังไม่ได้หรอก ต้องพยายามใช้มันจะกลับหวนกลับอยู่เสมอ ถ้าคิดว่าจะไม่โกรธมันจะโกรธนี่เป็นของธรรมดา <coughs> ถ้ามีอภัยทานมากๆเวลาพูดก็ไม่ต้องเป็นแขกอินเดีย ใจไม่ร้อนใจมันเย็น เจี๊ยบรู้จักแขกอินเดียไหม ดูหน้า อะไรขึ้นกัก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 เนี่ย คนที่ใจเราร้อนเนี่ยขาดอภัยทาน นะ นี่พวกนี้ตังค์ให้พ่อแล้ว500,000เนี่ยเบาลง แล้วถ้าเรามีอภัยทานพยายามฝึกว่าคิดว่าความดีและความชั่วไม่ใช่เรื่องของเราเป็นเรื่องของเขา เขาพูดชั่วความชั่วอยู่กับเขา เขาทำชั่วความชั่วอยู่กับเขา <coughs> ถ้ามันจะถึงตัวเราเราก็หลบ อย่ามันสัมผัสกันพยายามสัมผัสนะถ้าหลบไปไหวก็ล่อตุบตับไปชักดิ้นไปเลยหมดเรื่องราวไป ห้ามพูดใช่ไหม อย่างฉันเนี่ยมาก่อนบวชก็แบบเนี้ย ก็ไม่ใช่เมื่อก่อนบวชไม่ใช่ให้อภัยทานนะอดทนมั่งทนอดมั่งนะ ถ้าใครเขาพูดเขาว่าเขาด่าเขาท้าเขาทายไม่ชอบใจก็ยิ้มยิ้มไอ้ยิ้มนี่เป็นปกติ เขาด่านี่ยิ้มได้นะยิ้มเป็นปกติ หัดยิ้มให้จนชิน แต่ถ้าว่าถ้าไม่ชอบใจมากๆจะทนไม่ไหวก็ลุกหนีไป แต่หนีแล้วอย่าตามนะ ถ้าตามแล้วไม่ได้ดิ้นหรอกปังเดียวตีโป้งเดียวฟบทุกที แล้วก็สามลายเรียบไม่มีเล่นอีก ตีทีเดียวฟุบเลยไม่ดิ้น เมื่อก่อนนี่เป็นงี้นะลูกนะเดี๋ยวนี้มันเป็นงี้ได้แปลกเหมือนกันนะ <laughs> เมื่อก่อนนี่ไม่ใช่คนดุ แต่ไม่ชอบคนรวน และไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ใช่ไหม ไม่เที่ยวกลางคืน แต่พอค่ำๆก็ไป กลางคืนไม่มี เห็นโยมบอกค่ำแล้วเอ้ยเล็กเอ้ยไม่ไปไหนเลยบอกไปครับ ถ้าไม่บอกกลางคืนถ้าบอกค่ำๆ <laughs> แล้วเราไปเที่ยวไม่ไปเที่ยวไหนไปบ้านอาบ้างบ้านย่าบ้างบ้านญาติผู้ใหญ่ไปคุยกับท่านส่วนใหญ่ไม่จะไปหาย่า ย่าชอบสอนมีนิทานใช่ไหม ย่าชอบสอนมีนิทานว่าปู่เคยไปรบเขาเคยเข้าสงครามทับเงี้ยวอ่ะ <coughs> ท่านชอบคุยเรื่องนี้ฟังเขาชอบฟัง กลับมาบางทีก็มีประโยชน์ บางทีพอกลับมาขโมยจะเข้าบ้าน ขโมยเสียตรงนั้นแหละ พอกลับมาถึงพอดีกับขโมยวันหนึ่งขโมยสองคนกำลังจะตัดรั้ว ความจริงก็ไม่ตั้งอกตั้งใจไม่ทำอะไรมากนิ้วกระดิกไปนิดเดียว เส ขโมยตายได้ แม่ นั่นจ่าแปลกจริงนะนิ้วเนี่ยนิ้วขวาเนี่ยกระดิกแงกๆมันกระตุกมันกระตุกอ่ะ เห็นขโมยก็ตกใจนิ้วกระตุกเลย ตุ้งตุ้ง เนี่ยแก่ไปแล้ว เช้ายายย่าถามว่าใครยิงขโมย บอกผมครับ พอย่าสอนมาแล้วอย่าทำบาปบอกผมไม่ทำบาปครับสงสารขโมยมัน ถามทำไม ขโมยมันอดครับมันหิว ถ้าถึงไม่ทำอย่างนี้มันก็หิวต่อไปนี้ต่อไปไม่หิวมันไม่บ่นแล้ว สบายใจพูดแล้วต้องรีบโดดต้นถุนย่าตี ก็รวมความพยายามให้อภัยทานคิดให้อภัยไว้เสมอนะว่าคนดีเนี่ย คนทุกคนอยากจะดี คนทุกคนที่เกิดมาแล้วทั้งหมดเคยมีศีลเคยมีกำหนด10ทุกคน ที่นั่งอยู่นี่ก็ดีที่ไม่นั่งอยู่นี่ดีอยู่ที่บ้านจะเป็นคนชาติไหนศาสนาไหนก็ตาม เขาต้องเคยมีศีลมาก่อนจึงเกิดมีรูปร่างหน้าตาเป็นคนได้ และเป็นการที่สองทุกคนต้องเคยมีทานบารมี ถ้าไม่มีทานบารมีจะมีทรัพย์สินแม้แต่นิดเดียวไม่ได้เลย <coughs> ผ้านุ่งก็ไม่มีใช่ไหม นี่กำลังของทานไม่เสมอกันเพราะเขตของทานการให้ทานเนี่ยถ้าคนฉลาดลงทุนน้อย แต่ก็ได้บุญมาก ถ้าไม่ฉลาดได้ลงทุนมากได้ลงทุนมากมีอานิสงส์น้อยเป็นต้น <coughs> เป็นด้านปัญญาคนทุกคนอบรมมาแล้วแต่ว่าทำไมจึงเลว เพราะว่าทุกชาติที่เราเกิดมาเราต้องทำบาป บุญก็ทำบาปก็ทำเวลาที่บาปให้ผลมันก็โง่ทุกอย่าง เห็นจากดีเป็นชั่วชั่วเป็นดี เวลาที่บาปให้ผลเราต้องให้อภัยเขานึกถึงตัวเราก็เช่นเดียวเหมือนกันว่าเราบางครั้งเราก็โมโหโทโสเจ้าบ้าน ในการที่โมโหโทโสเจ้าบ้านเนี่ยมันตัวบาปจำไว้นะ โมโหเนี่ยว่างๆแล้วก็ถ่ายภาพวิดีโอที่ตั้งกล้องวิดีโอไว้ เราโมโหตั้งแล้วมาถ่าย บอกท่าไหนมั่ง พอเลิกโมโหแล้วมาฉายดู <coughs> ไม่สวยไหม เสียงพูดกันเหมือนกันดีไม่เดียวฟังไม่รู้เรื่อง ในโมโหเนี่ยโมโหคือโมหะตัวหลง มาจากบาป นี่ความจริงคนทุกคนก็ต้องมีบาปแล้วก็ต้องคิดว่าบาปไม่ให้ผลเขาตลอดไปสักวันหนึ่งข้างหน้าความดีของเขาต้องมีที่มีอยู่ต้องให้ผลแล้วให้อภัยเสีย จิตแล้วก็ไปสุขพยายามให้อภัย เขาด่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โกรธ ต่อไปวันรุ่งขึ้นจิตมันคลายตัวคิด ก็คิดว่าการต่อกรสำหรับการที่คนที่ด่าเราไม่มีเราให้อภัยด่าแล้วก็แล้วกันไป ค่อยๆทำอย่างนี้ไม่ช้าอารมณ์ก็ชินคำว่าชินคือฌาน ตอนนี้วันที่สอนกรรมฐานกันมาพูดเรื่องอภัยทานมันเป็นกรรมฐานกองไหน ก็ต้องตอบว่าเป็นกองศีลานุสติกรรมฐาน อภัยทานนี่นะเป็นทานสูงสุดในพุทธศาสนา นั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าเหลือเวลา2 นาที ตั้งแต่บัดนี้ไปตั้งใจคิดให้อภัยทานไว้เป็นปกติจิตค่อยๆเยือกเย็น มันแพ้บ้างชนะบ้างชนะบ้างแพ้บ้างไม่เป็นไรไม่ช้าแล้วก็ชนะถึงที่สุด ถ้าชนะถึงที่สุดเมื่อไรท่านได้ครึ่งหนึ่งของอนาคามีอะไรตอนนี้ไปขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่าน ตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน